อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกเนี่ย มันก็มีคนตั้งหลักแล้ว พร้อมที่จะร้องที่จะขย่ำกับคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณทักษิณผสมผสานกันไปเลยมันเริ่มจากคนที่เกลียด คนที่เคยรักคนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลคนที่เสียประโยชน์ พร้อมที่จะเล่นงานรัฐบาลอุ๊งอิ๊งให้คว่ำขมำไป ไม่ว่าจะสารพัดเรื่องที่เข้ามา ที่ดินยายเนื่อมโอ้โหไปขุดกระดูกกันขึ้นมาเรื่องข้อสอบที่จุฬาเอาไม่รู้ว่าสมัยไหนอีกเรื่องไปตีกอล์ฟกินข้าวที่เขาใหญ่เรื่องคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยถ้ามีเรื่องบอกว่าเฮ้ยไอ้คนนั้นร้องไอ้คนนี้ไปยื่นเรื่องไอ้คนนี้กำลังจะฟ้องแล้ว คุณอุ๊งอิ๊งไม่ต้องทำอะไรมามัวพะวักพะวงผมว่าถ้าคิดอย่างนี้บ้านเมืองเสียหายครับ ผมว่าคนมีหน้าที่ร้องก็ให้มันร้องไป ศาลมีหน้าที่ตัดสินก็ตัดสินไปปปช.มีหน้าที่พิจารณาก็พิจารณาไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดนายกอุ๊งอิ๊ง อย่าไปแคร์อย่าไปสนใจผิดถูกก็ว่ากันไป แต่หน้าที่และหัวใจสำคัญที่สุดของนายกอุ๊งอิ๊งก็คือ แก้ปัญหาให้กับบ้านเมืองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากเรื่องท้องต้องรีบเร่งและเร็ว ต้องแรงด้วย เพราะคนรอกันมานานแล้วคุณงามความดีที่คุณทำและประชาชนนิยมชมชอบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เป็นเกราะป้องกันนายกอุ๊งอิ๊ง ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ ผมถือว่า คนดีผีคุ้ม แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมัวแต่รอว่าให้คดีนั้นจะจบเมื่อไหร่คดีนี้จะจบเมื่อไหร่ ไปไปมามาเนี่ยเขาจะเรียกว่า ผีซ้ำด้ามพลอยดังนั้นงานนี้ นายกอุ๊งอิ๊ง ต้องรีบดำเนินการทันทีแค่นี้แหละไปรอดแล้วครับ